สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จะนำเรื่องสั้นๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับทุ่งพันเจดีย์ที่พุกามค่ะ พุกามเป็นเมืองที่อยู่ในประเทศเมียนมานะคะ เคยเป็นที่ตั้งอาณาจักรโบราณพุกามตั้งแต่พ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ถึงพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เป็นอาณาจักรแห่งแรกในประวัติศาสตร์ของเมียนมาก่อนสุโขทัย และก่อนที่จะเกิดนครวัดนะคะ ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกค่ะ เมืองพุกามนั้นเป็นเมืองเก่าแก่ตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบเอ็ด เป็นเมืองที่ติดอันดับเมืองที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สวยงามมากอีกแห่งหนึ่งของเมียนมาค่ะ เป็นเอกลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในประเทศเมียนมาได้เป็นอย่างดี คนทั่วไปจึงขนานนามเมืองพุกามนี้ว่า เป็นอู่อารยธรรมของประเทศค่ะ พุกามได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งทะเลเจดีย์ค่ะ หรือดินแดนเจดีย์ สี่พัน องค์ เพราะในสมัยรุ่งเรืองเคยมีเจดีย์มากมายถึง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบหก องค์ ปัจจุบันเหลือแค่เพียง สองพันสองร้อยสิบเจ็ด องค์ ทั้งจากที่เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา และที่ถูกรื้อถอนมาสร้างเป็นกำแพงเมืองหอรบ ในสงครามครั้งสุดท้ายของพุกาม สงครามกับพระเจ้ากุบไลข่านแห่งมองโกล และนั่นคือจุดจบของอาณาจักรพุกามที่รุ่งเรืองมาเกือบ ห้าร้อย ปีค่ะ พุกามปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตมันดาเลย์ อยู่ห่างจากเมืองมันดาเลย์ไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร หรืออยู่ทางตอนเหนือของย่างกุ้ง ระยะทาง หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตร แบ่งออกเป็นสามส่วน ได้แก่เขตเมืองเก่า ซึ่งเป็นเขตที่ตั้งอาณาจักรพุกาม เขตเมืองใหม่ เป็นเขตที่อยู่อาศัยปัจจุบัน และเขตยองอู ซึ่งเป็นเขตพาณิชยกรรมและเศรษฐกิจ มีสนามบินยองอู เป็นสนามบินประจำเมืองค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของพุกาม เมืองแห่งทุ่งพันเจดีย์ ขอขอบคุณเว็บดอยแสงธรรม ดอท โอ อาร์ จี พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ